มาจัดไอเทมลับให้นักตกปลากันนะคะ สายลุยไม่คุยเยอะนะคะ นี่จะส่งแก๊ปนะคะ ก็เลยขอมาถ่ายให้หน่อย เพราะว่าลูกค้าหลายคนเนี่ย อันเนี้ยลูกค้าเขาสั่งมาเลยเอาเป็นเพิ่มกระบอกปักคันนะคะ ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันคืออะไร นี่เราก็เลยเออถือโอกาสขอ ขอพี่เขาถ่ายก่อนนะคะ นะ ประกบคู่กับกล่อง MEIHO JAPAN นะคะ BM ห้าพัน นะคะ สี Lemon Limited นะคะ โคตรหล่อ กล่องเขาก็จะมีความพิเศษหลายจุดนะคะ ตรงจุดจุดนี้เนี่ย เราจะมาทำการใส่ตัวนี้ให้ดูก่อนนะคะ ว่ามันคืออะไรนะคะ เขาคือกระบอกสำหรับปักคันเบ็ดนะคะ เวลาเราไปเดินตีเนี่ย วิธีใส่ก็โคตรง่ายนะคะ นี่ มันจะมีแท่งตรงนี้นะคะปึ๊บ เข้าไป จะแกะออก ดึงไอตัวนี้ออก นี่ ถือมือเดียว ถ่ายมือเดียว ข้างในตรงเนี้ยเขาจะมีช่องนะคะ งัดได้เลย โอ้โห จริงๆอ่ะ ไอกระบอกปักคันของของของเวอร์ซัสอ่ะก็มีนะ แต่มันอันนึงมันเจ็ดร้อยเก้าสิบเฉพาะกระบอกนะคะพี่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบ ไอ้นี่นะ แต่ของโพไซดอนเนี่ยเขาขายอยู่ที่อันละสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ซึ่งมันดีกว่านะคะ มันประหยัดกว่านะคะ ก็เลยเอามาจัดให้แน่มาปักไปให้เลย เดี๋ยวจะ ให้แก๊ปเขามารับแล้วนะคะ จะใส่ได้ทั้งหมดสี่อันนะคะกระบอกปักแต่อันนี้พี่เขาสั่งสองอันมีสองสีนะคะ สีน้ำเงิน แล้วก็มีสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะคะอันละสองร้อยเก้าสิบบาท เวลาปักแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เวลาเราไปเดินไปตีตกปลาตามหมายเนี่ย เราสามารถเอาคันเบ็ดเราอ่ะพร้อมรอกเสียบไว้ตรงนี้ได้ เสียบไว้ตรงนี้ได้นะคะทำให้คันเบ็ดเราอ่ะไม่เสียหายนะคะ ไปตกปลาคนเดียวก็เดินได้ไปงานแข่งอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้ดีนะคะ ข้อดีของเจ้ากล่องตัวนี้นะคะ มีหลายจุดมากๆนะคะ วิธีเปิดปิดเนี่ย เราสามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านนี้ นี่ ด้านนี้นะคะ คือจะเปิดให้มันมาเป็นฝายังไงก็ได้ จะเปิดด้านนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะวางด้านไหนคุณก็สามารถเปิดได้นะคะ บนเนี้ย นั่งได้นะคะ นั่งได้รับน้ำหนักได้ร้อยห้าสิบกิโลนะคะ ผู้ชายตัวใหญ่ๆก็นั่งได้นะคะ สบายๆนะคะ ตัวเปิดปิดที่จับเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะคะ ต่างจากของจีนมากนะคะ ต่างกันมากจริงๆนะคะ หนูบอกเลยว่ามันต่างกันมากจริงๆนะคะ ความแข็งแรงเขาเนี่ยสูงมากนะคะ จุได้ยี่สิบลิตรนะคะ ข้างในก็จะมีพวกแบบ เออพื้นที่โล่งเอาไว้ใส่รอกได้ ใครที่มองหากล่องใบเดียวจบนั่งได้นะคะ ใบหนึ่งก็ค่อนข้างคุ้มค่านะคะ ถ้าถามหนูมันเป็นไอเทมที่ต้องมีสำหรับนักตกปลาอยู่แล้วแหละ เนี่ย ไม่ต้องกลัวหก ยกได้นะคะ ข้อดีที่หนูชอบคือมันแทนเก้าอี้ได้นะคะ มันแทนเก้าอี้ได้ ข้างในเนี่ยเขาจะมีถาดเอาไว้ให้เราใส่เหยื่อนะคะ ไว้ให้เราใส่เหยื่อได้ แล้วข้างในเนี่ยตรงเนี้ย ส่วนของความจุอันเนี้ยคือดีมากๆ คือสามารถใส่รอกได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ใครที่แบบไปตกปลาคนเดียวอ่ะ ไม่อยากถืออะไรพลุงพลังใส่กล้องใส่รอก อ่า เนี่ยข้างในจุแบบจุกๆนะคะ ที่เขา ให้มาโล่งๆแบบนี้มันดีมากนะคะ เราสามารถ adapt ได้ทุกอย่างไม่ว่าจะใส่รอกใส่เหยื่อปลอมใส่ อุปกรณ์ตกปลาบึกนะคะ อุปกรณ์เล่นงานทะเลใส่เหยื่อจงเหยื่อจิกจุแบบใบเดียวจุกๆนะคะอ่ะมาพูดกันถึงเรื่องราคานะคะ MIHO Japan นะคะ ของแท้แน่นอนนะคะ สีเขียวเลมอนนะคะ ไซส์มาตรฐานนะ ไซส์ขายดี ความจุ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ใบหนึ่งนะคะ ตัวนี้จัดโปรเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่วนกระบอกปักคันเนี่ยอันละ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถ้าให้ส่งไปรษณีย์เนี่ยมีเพิ่มค่าส่ง สองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ อี เอ็ม เอส ส่งตรงถึงหน้าบ้านนะคะ โอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า